มาอีกแล้วหนึ่งกระถางจ้า ตัวนี้เป็นดอกแล้วนะทุกคน เราจะเอาดอกเขาเก็บไว้ เราจะเอาดอกเขาเก็บไว้นะจ๊ะ แต่เราจะตัดตรงนี้เนาะ มาค่อยได้ดูแลเขาเลยนะ ตัดตรงนี้ออกเนาะ เพื่อจะได้เป็นไปขยายพันธุ์ อันนี้ก็ยังมีดอกอยู่นะทุกคนนี่ ยังมีดอกอยู่เลยนี่ เราจะขยายพันธุ์เขาเนาะ ขยายพันธุ์เขาโดยที่เอามาใส่กระถางนี้นะคะ กระถางใหญ่กว่าเก่านะ อันนี้มันเล็กแล้ว มันไม่สวย เราก็จะขยาย ถางขยายใหญ่กว่าเก่านี่ เราไม่ได้ดูแลขนาดเลยนะ ลงเลยนะ ลงเลย นี่ลงมาเลย ดินถมลงไปเลย ปลูกง่ายๆ สไตล์จิราวรรณ แต่ก็โตอยู่ได้ล่ะ <laughs> เราใส่ใจเขา เขาก็งามเหมือนเดิมนะ โอเคนะ แค่นี้เองนะ เราก็จะใส่ดินลงไป อันนี้เราก็จะตัดเป็นกิ่งชำ จะเอาปุ๋ย ดินปุ๋ยที่เราใส่อันนี้ไว้เราไม่ได้ใช้ ก็ใส่เข้าไป ระวังยางนะ ยางโดนแล้วคัน ดินนี้เป็นดินปุ๋ยนะ เราชำไว้แล้วไม่ได้ใช้ แล้วก็รีใหม่ กดให้แน่นเนาะ กดให้แน่น นี่ เขาจะไม่เฉาหรอกอันนี้ เพราะว่าเขามีรากอยู่ จะไม่เฉาง่ายๆเลย รดน้ำไว้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมดินให้เต็มเนาะ เพื่อไม่ให้เขาโค่นล้มได้เนาะ ถมหัวเขาไว้ ถมรากเขาไว้ ถมรากไว้ ถมรากไว้ดีนี่ โอเคเลยนะคะ โอเคแล้วทีนี้ แล้วจะตัดให้สวยงามเนาะ โอ้แต่ว่ามันยังมีดอกอยู่นะ เอาไปชมดอกก่อนแล้วกันเนาะดอกเขากำลังออก เดี๋ยวค่อยมาตัดอีกทีเนาะ เอาไว้ชมดอกเขาก่อน หาที่แดดลำไรให้เขาชอบแดดลำไรนะคะเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ดีไหมการย้ายชวนชมนะวันนี้จ้า